สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลงเยอะสุดในประวัติศาสตร์ราคาทองคำวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเรียกได้ว่าหลายๆคนเฝ้าจับตามองสำหรับราคาทองคำล่าสุดต้องบอกเลยว่าขึ้นขึ้นลงลงผันผวนไม่หยุดเลยทีเดียวซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองคำไทยวันนี้ครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีโดยราคาทองปรับลดลง สองร้อยห้าสิบ บาทขณะที่ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทยี่สิบแปด สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ